มาคนเดียวได้พี่น้องเลยโทรหาบ่นะโทรหาอ้ายบ่ติดจักคนเลยเพิ่นนอนอยู่นา หั่นน่ะ หั่นเด้พี่น้อง เฮ็ดจังใดเฮาสิไปได้บ่บัดนี้นะ ป้าเห็นแต่ป่ายเห็นแต่อนาชาวหั่นนะพี่น้องพี่น้อง หัวใจจน ชัน ผ่านมาแล้ว อันนี้แม่นถ่วมบอนไฮหน้าพี่น้องเลยแต่ว่ามาบัดนี้ฮอดห้วย น้ำท่วมครัวพี่น้องเอ้ยบาดนี้สิขามได้หรือบ่หรือจังใด น้ำท่วมครัว
มือดำไปอะ
งามบ่บ่นี่
งามงาม งามงาม
อันนี้ <laughs> เป็นงามเทียงจะก็อยู่เนาะตัวอันกลางกันเนาะอันนี้ อันนี้แม่นพากันเบิงข้างไก่
ไก่ควัน
ข้างไก่ขวัญพี่น้องเลยแม่น้องวินตาอานาลุยน้ำลุยโคลนมาเอาอันขวัญเพิ่นนี่แหล้ว มาเห็นสภาพน้ำสิขามได้บ่บาทนี่พี่น้อง โอ้ เห็นได้สิไปได้อันนี้ มันเป็นขั้นหน้าบ่อันนั่นน่ะ อ่า อยู่อยู่พูดได้อันน่ะครัวให้ได้ถ่วมบ่ โอ้ย เสร็จ เฮ้ เออ กับสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสู่คนพอดีว่า อ่ากำลังสิขามไปหมู่บ้านโคงใหญ่พี่น้องเลย เหตุจังใดสิขามได้บัดนี้ <laughs> ขัวกระท่วมน้ำลวดเลย อ่าก็ อ่าแม่น้องมินตากำลังสิขามไปนะหมู่บ้านโคงใหญ่พี่น้องเลยไปเอาลานเนาะแล้วก็กับรถแน่แล้วก็ อ่าเพราะว่าสิมีเครื่องไป อ่าฮับ ควันไอซุกเพิ่นหนาพี่น้อง ก็เลยจำเป็นต้องได้ขามไปป้ามาเบิ่งสภาพน้ำแล้วเหตุจังใดสิขามได้บัดนี้ พี่น้องเอ้ย อ่า เมื่อเช้านี่เขาเจ้าว่าโบราณป่านนี่ได้พี่น้อง น้ำกำลังมาเนาะ ป้าเจ้า แม่น้องมิตาก็ลืมไปว่าฝนตกแห้งเมื่อคืนนี่ แต่ว่าอันที่ย่างมานี่ก็ไกลสมควรแล้วหนนะพี่น้องเลยโอ้ อ้าจ้ะ กะสิลองขามเบิ่งก่อนพี่น้องสิลองลุยไปลองเบิ่ง ว่าสิ ไปได้บ่หรือจังใด ป้าพี่น้อง หัวใจจน ชัน ผ่านมาแล้ว อันนี้แมนถ่วมบนไหหน้าพี่น้องเลยแต่ว่ามาบัดนี้ฮอดห่วย น้ำท่วมครัวพี่น้องเอ้ยบาดนี้สิขามได้หรือบ่หรือจังใด น้ำท่วมครัว ป้าต้องน้ำลวดหมดเลยพี่น้องเลยข่าวจันผ่านอยู่ นี่เด้เนาะ อันนี้สิเป็นทางไปครัวได้พี่น้อง สิไปได้อยู่บ่แหละมีน้ำตาสิขามได้อยู่บ่พี่น้อง ว้าย บ่ได้เห็นครัวเลยเด้อค่ะพี่น้องโอ้ เห็นจังได้สิขามได้อันนี้ค่ะ อืม แถมมาคนเดียวอีก มาคนเดียวได้พี่น้องเลยโทรหาบนะโทรหาอ้ายโบติดจักคนเลยคนนอนอยู่นา ฮันนะ ฮันเดพี่น้อง เห็นจังใดเฮาสิไปได้บ่บัดนี้นะ ป้าเห็นแต่ป่ายเห็นแต่อนาสาวฮันนะพี่น้องเลย เห็นแต่สาวจับเนาะ ป้า ต้องสิขามได้อยู่บ่นี่ ป้าพี่น้องเอ้ย บ่เสือก็ต้องเสือแม่น้องคุณตาขามมาได้เลยเด้อพี่น้อง หายใจเกือบบติด น้ำมันล้นแห้งอะไรนะพี่น้องเลยพวก ปุ้ย ล้นออกอะนะให้หน้าเลยน้ำนะ ใจหายไปเลยพี่น้องเอ้ยวิทแล้ววิทแล้ว ป้าพี่น้องเอ้ย เผื่อสิมาฮอดพี่ น้ำนี่ถือว่า เป็นจะเข่าฮอดบ้านเลยน้ำนี่ลายแห้งพี่น้องเลย พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ มาฮอดโรงพยาบาลเป็นที่เฮียบห้อย อันนี้แหละตัวการ <laughs> ลุยน้ำลุยในไปเอา <laughs>
อืม
พากันมาฮอดแล้วโอ้ย มือที่สอง
อืม
ของการนอน
สองคืน
เป็นจัง เป็นจังได้อาการวะนี่
ก็ไข้อยู่หน่อยหนึ่งนะแต่ว่าน้องหัวนี่ยังนั่นอยู่
ยังมึน
มันคือคนเมาเหล้านี่แหละ
มึนคือคนเมาเหล้านี่ว่าซะ
สลืมสลือ
อืม
สองคืนสองมื้อนี่เนาะมานอนอยู่ คลินิกพี่น้องเลย อาการนี่ถือว่าหนักหน่วงสมควร
อืม
เพราะว่ามีหลายอย่างโฮมกันสุดนี่นะพี่น้อง
อืม
เมื่อนี้นะมาหับขวัญเพิ่นแน่ ลุยน้ำลุยในไปเอาขวัญเลยพี่น้องเอ้ยโถงบากไงนะ
แต่ก็สิบ่ฮอด
กับหลานชาย ไปเอาหลานชายกับขวัญมันยังโถงยังอะนะข้าวต้ม
ข้าวต้มของกินได้นี่
อืม ข้าวต้มใจเค็มบ่แซ่บบ่นิน
แม่น
อ๋อเตะ มันอยากกินข้าวบ่เมื่อเอิ้นหาสมอยอยู่ อยู่เฮือนตู้ห้องเพิ่น
เพิ่นบ่กล้าอยู่ผู้เดียว
อ่า มีคนเสียได้บ้านเฮากะ
ไป
เนาะ
มีอีกบ่มื้อนี้นะ
อืม
เอ้าอัน แม่เฒ่าบ่เสียงน่ะ
เออพอเฒ่า
เอาพ่อเฒ่า
เอ
ว่าออกไป
อ
เนาะ
อืม
อืม เพิ่นก็มื้อมื้อก่อนกับพ่อเพิ่น ยังอยู่มุกอยู่เนาะ
อ่าเตะ
มือดำไปยัก
งามบ่บ่นี่
งามงาม
งามงาม
บ่งามแล้ว
อันนี้
คืองามคือมีงาม
<laughs> เป็นงามเทียงจะก็อยู่เนาะตัวอันกลางกันเนาะอันเด อันนี้แม่นพากันเบิงข้างไก่
ไก่ควัน
ข้างไก่ขวัญพี่น้องเลยแม่น้องวินตาอานาลุยน้ำลุยโคลนมาเอาอันขวัญเพิ่นนี่แล้ว
แม่
เอาทางไกลนี่แหละเนาะ
<laughs> แม่
เอาไก่ควันเพิ่นเฮ็ดควันมาหาทางบ่สุก
น้องชายกับมาน้ำลัง
อืม
โทรหาบ่ติดเมื่อเช้านี่ บ่ยุ่งเพิ่น
อืม
อ่าเตะ
งามงาม
งามอยู่เนาะ
งาม
นี่ก็
เออนั่นแหละ
ก็ทำนี่ได้เนาะไก่ธรรมดาเลย
เด้พากันกิน
คันว่าใกล้ๆนี่เราก็เบิ่งออกอยู่เนาะ
หมากไม้
อืม
ถ้าว่ามันบ่เต็มน่ะแปลว่าบ่งามเนาะ
เริ่มเริ่มกินเลย
เอาเบิ่งเอาก็ฮู้แล้วนะตัวนั้นบ่งาม
เริ่มกินแล้วบ่นี่นะ
เริ่มกินน้อยหนึ่งพี่
บ่
กินกินก็ถือว่าอันแซ่บแล้วแมันบ่
น้องเอ้ย
บ่เฮาเบิ่งนี่คันว่ามัน
เริ่มแซ่บ
เริ่มแซ่บ
บ่งามเฮาก็เฮาก็ว่าเอาอยู่แต่ว่ามันเฮาเบิ่งตาเฮาจักอยู่เนาะ
อืม อ่าจักอยู่แต่ว่า
อืม เอาเบิ่งตาเฮาก็ฮู้
แต่ว่าหมายว่าความขี้ร้ายอยู่
เออ
เฮาแต่ว่าเฮาบ่อยากเว้าความขี้ร้ายซื่อๆแต่
อันนี้ว่าคักนะ
อันนี้ก็
มันก็ล้ำ
มันก็มาเบิ่งในตาก็งามอะลี
อืม
เนาะ
งาม
งามอะ มันเข้าตาหมด เข้ารูปเข้าทรงมันอยู่
โยมาหาบอลน่ะ บอลเฮาสิ
มีแต่มีแต่อวยอยากเมื่อได้น่ะเบิ่งเด้อ
มืด อยากเมื่อวะ
อยากมือ
มีแต่อวย
เอาบ่เข้าลูก
อยู่แต่หมองก้าวลายก็อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย ท่านหมอเพิ่นก็อยากให้นอนใส่ ปัวฮีปัวยาก่อน
อย่างนั้นแหละ เด้อเผลอบ่มา
น้ำเขียว
อืม
อืม
น้ำเจน้ำน้ำเจียวนั่นน่ะ
มีหมดแต่ว่า
เจียว บาร์บีคิว
อืมติบข้าวไป
หมดขั้นข้าวติบข้าวก็ได้
ติบข้าวเขาบ่
หมดบ่
ก็ กินนึง ครับเนื้อไม่ให้ผมกินได้ อืม
ตีนมัน
อ่า
ได้นินบี้เอาเลย
ไปสิ เออ
อยู่นำพ่ออยู่ดินอยู่เรือนผู้เดียว
มื้อนี้อยู่นะอยู่น้ำพ่อเลยมื้อนี้
เหนื่อย
เรียนผู้เดียวกันจะก็เปิดพัดลมมันออกก็ลืมปิดน้ำพัดลมไปเข้าโรงเรียนเฉย
วันนี้ก็บาปแม่ตู้นั่นแหละเราอยู่ผู้เดียวเรา
อืม
เอาดึงกูได้อันนี้
ถึงแล้วคืนนี้นะโทรหาเราคืนนี้แต่ว่า
อ่ะอ่ะเอาเด้อ
โอ้ยว่ะกูนอนเว้ากูย่านได้แล้วกูนอนบ่ได้แล้วบัดนี้เรา กูย่านได้แล้วว่ะ
มาเฮือนนะ
<laughs>
อื้อ เดี๋ยวไปหาซื้อ
ได้อันไอ้ซุกได้อันนะ
เป็นสุดนะ สุด
<laughs> ประตูว่านอนนี่ยังข้างแล้วบัดนี้
อืม
<laughs> นอนรอหมอพี่น้องไง อ่าเป็นจังไดนิน มาเห็นพ่อแล้วเป็นจังไดลูก สบายดีป้าลุงนะ
สบายดี
เป็นจังไดเห็นพ่อสุกแล้วเป็นจังได
ดีใจ
ดีใจว่าเห็นพ่อซื่นนี่
ดีใจ
เอ อดีใจแล้วเห็นพ่อยิ้มเนาะ
ดีใจแห้ง
ดีใจมีแฮง
<laughs> ยังไงพ่อเศร้าไว้เมื่ออยู่เฮือนผุนเนาะ
ให้พ่อมีแห้งเศร้าไว้
โดย
คือสิเศร้าคือสิไข้แน่พี่น้องเอ้ยหน้าตาเพิ่นก็ซื่นแน่มาเมื่อนี้
ใครอยู่มาเนี่ยใคร
เนาะ
มาพี่มาห้องหมอแล้วมันก็ไข้อยู่
ก็เมื่อวานนี่ สบายดีเด้อ
เพิ่นกินก็ได้หลายแน่เนาะมื้อนี้
แม่
กินหลายนิดนึงเหมือนใครกลัวประมาณนี้อยู่
อ่าเมื่อวานนี่ อ่าบ่ได้กินหยังเมื่อวานนี่กิน
หุงข้าว
แม่น
อยู่แต่ว่าเพิ่นบ่อยาก
แล้ว หุงข้าวมาให้เรานะ
เลย
อ่าแพทย์เพิ่นมาให้อยู่
นั่นหรอวะ บ่ก็บ่อยากเอา มาของเขา
มื้ออื่น
บ่ได้เพิ่นเพิ่นเอามาให้เอง
อืม
ฮอดเวลาเพิ่นมาให้เลยนะ
มื้อนี้นั่นว่าสิเอามาอยู่ผัด หุงแล้วผัดอันนั้นยังบ่สุกหรือผ้าออกมาขามาห่วยมาทางนี้ก่อน เพื่อหลายทางว่าโอ้ย
แล้วมากินตอนเพลนเพลน
อืม ก็ไปซื้อเอาก็ได้อยู่เขาจ้างนะ
เออ
ใคร
บัดนี้
ซื้อก็ได้
อยู่บัดนี้
ไม่มีรถอะเด้
เขาก็ขายเขาขายเขา
มีรถแล้ว มื้อเช้านี้บ่มีรถ
แล้วมันสุก
แม่น
เออมีรถก็ไปซื้อเอา
อืม
อาหารเขาเขาเห็นอยู่แล้ว
แม่น บัดนี้ใครได้มีรถเพิ่นเอารถมาให้
มีรถจักร พอดีมาสองคนขี่รถจักรมาคนละคัน <laughs> แล้วจะได้กลับก่อนบาทนี่นะ
โดยโดย
เออโอเค
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเช้าไว้
โดย
รอฟังเบิ่งอาการ
เออโอเคอ่ะสบายดีอ่ะ
ฟังเบิ่งอาการอีกจักมือก่อนพี่น้องเลย
นะ
ป้าพี่น้องเอ้ย ออกมาข้างนอกรถล่างพาหนะ วุ่นวันวุ่นวันอยู่บ้านนี่ แม่ ใช้สากก็ได้เอาได้ โอ้ทางนั้นก็ได้ป้อโธ่ จักสิพากันไปทางใดรถนะพี่น้องเลย หลายแท้หลายว่า ตอนนี้ก็ประมาณอยู่อ่ะนะสี่โมงกว่าๆสิเข้าห้าโมงแล้วล่ะพี่น้องเลย อ่านักเรียน ก็กำลังเลิกของหำห้องเรียน ฮะซ่อนกันเมื่อได้บ่านี้พี่น้อง เอ๊มาฮอดเทือนแล้วสวัสดีป้าลุงแน่ ไว้ไว้
สบายดีนะแม่
เอาไว้เออเพิ่นให้เพิ่นสิโปงก่อนเออ อ่ะโนโนเมอร์ลูกหลาบ่านี้สวัสดีป้าลุง อ่าเตอใช้ได้ยังแน่แม่มาต้อนได้ยังแน่ เอาอ้างป้าลุงดูอ่ะ
ได้นะ
ได้น้ำ <laughs> ได้ยังอีกได้ยังอีก
ขนม
ใช้ขนม ได้ขนมว่าได้ขนมสามธงมาต้อน มินตากับเอื้อย ใช้พอไม่ได้ข่าวมาบ้านว่ามาเนี่ย
เราไปจอดดินรถ
ตีนรถกับหัว ตีนรถจัก
เอ้ยตัวนะ
ใช่ลูกนักป่ะ
อืม
ใช่ ไม่ได้แอบไม่ถ่าวป่ะ
อืม
เฮ้
อืม
โดยสนาวะลูก ว่าเบิ้งโดย
กินยังอ่ะ
เอ้ย
อ่าอ่าเล่ากอไก่ให้ป้าลุงฟังแน่
ตัวใจ
กอไก่แล้วมันยังวะนี่ คอ
โ
เอาใคร
คอยัง
ตัวใจ
คอไข่ <laughs> คอ
ตัวใจ
คอควาย คอควาย
ตัวนะ
อืมว่าไปแล้ว
ตัวตัว
ว่าเก่งแท้ เจ้าเจ้าแล้วมันยังอีก
ตัวใจ
เสือเสือ
ตัวตัว
โดย
ตัวตัน
อืมอืมอืม เจ้าจ้างแล้วมันยังวะนี่
กอนกัน
ยอย่อง
นนน
ดีใจบ่แม่ซื้อนมมาฝากดีใจบ่
เป็นไรไข่กับเก่าแล้วบ่
ตัวใจ
ดีใจ
ไอ้
อ่ามาหอดเทือนแล้วพี่น้องเลย
อ๋อดีใจดีใจแล้วผมไปรับมือผมก็
กะไข่แน่มื่อนี้เนาะยง
ไปไข่ไปนั่นเลย
มาแต่เยี่ยมอ้ายพี่น้องเลยหากะฮอด หากะฮอดเทือน
อดอยู่นะ คนปัวอยู่ดีกว่ามาเฮือนหมุนนั่ง
เพิ่นน่ะอยากกลับไปได้เพิ่นน่ะ
โอ้ไผ่กับคน
อ้าวอ้ายซุกเพิ่นนั่นแหละอยากกลับ
ไปซื้อหา โอ้มาเด็กไกลหันไปนี่มันดีพวกอย่างมา
<laughs>
มาอย่างมู มันบอกเป็นมันบอกเป็นไข้ระบอกมันมา
ยังให้เพิ่นเช้านั่นแหละให้เพิ่นนอนปัวก่อนน่ะ
ปัวปัวสักสามสิบมือยังพอชิมสิมือครับ
ประมาณวันอาทิตย์ค่ะวะเนาะ
อืม
จะงามว่ะเมื่ออื่นผัดวันศุกร์เมื่อผัดวันเสาร์ยังให้วันอาทิตย์ค่ะนะ
อดเอาลูกอดเอาอดเอา มันหนีก็ได้ไปละให้นาหลังมันบ่ชอบมันจะได้ไป
เพิ่นอยากมาเพิ่นว่าหาไข่ได้มื้อนี้น่ะซื่น
ใช่
กินก็กินหลาย
เขาให้กินชาวบ้านมันกินเขาเอา
ได้กินข้าวว่านี่ก็เริ่มกินหากว่านี่ยังบ่อยากปานใดมื้อนี้น่ะอยากมื้อนี้เบิ่งน่ะ
เริ่มไปแล้วบอก
อยากแล้วก็หมากไม้ก็กินหลายมื้อนี้น่ะซื้อหมากไม้
แล้วกินมา กินมาไม่แล้วกินเขาเลยเช้ากูกินไม่ได้เจ็ดมื้อไม่กินเขา
หัวก็หัวก็เจ็บอยู่หากมันเจ็บบ่โดน
มันก็ยามันแล้วมันเจ็บ
แม่น
มันเจ็บไปพอรุดผ่อนแล้วมันรุดผ่อน
อ่าหลุดพอลงหัวเพิ่นก็ได้ไข้แน่เฮาไปมื้อนี้เห็นเพิ่นซื่นก็ไข้แน่ดีใจแน่
บอก
คันว่าซื่นน่ะบ่อยากให้เมื่อแล้วว่าอยากให้นอนปัวก่อนว่า
ลุงเพิ่นก็มันใช่แล้วเพิ่นปัวให้เนาะ
มีหยังก็ถามเพิ่นหั้นนะปรึกษาเพิ่นไข้แน่
อันนี้ไว้ให้น้อง
ก็ไข้แน่ไปเห็นอาการเพิ่นดีก็ได้
ตัวนี้ เดี๋ยวไปเอาให้
จังใดมินตาจ้า
ก็มอม
ใช้ใช้อ่างป้าลุงแน่
นะมึงนั่นน่ะบอกมึงจะเอาขึ้นหมูเอาว่าขึ้นหมู
เอาเส้นหมูไห่มินอันนั้นแน่
เอาไม่ขึ้นให้งานนะ
อืม
ใช้ลูกใช้ใช้ก้างขนม
อันน่ะ
แกะเบิ้งแกะเบิ้งดู มาแต่ละเถื่อต้องได้ชื่อมาต้อนพี่น้องเอ้ยมา <laughs> ซื้อมาต้อนกันบ่ซื้อมาต้อนกับคองแล้วมินตาซื้อขนมมาฝากเพิ่น กะจังใดกะสำหรับคลิปนี้กะขอขอบคุณขอบคุณขอขอบใจหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี วัดสุโขสุคนพี่น้องเอ้ย อ่าขอขอบคุณขอบคุณขอบใจหลายๆเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมให้กำลังใจไว้พบกันในอีกคลิปหน้าคลิปนี้สบายดีสบายดีบ๊ายบายป้าลุงลูกบ๊ายบาย
บาย